สวัสดีค่ะ วันนี้หมดเทศกาลไปหาเห็ดหรือว่าฤดูกาลไปหาเห็ดของเอี้ยงแล้วนะคะเอี้ยงก็จะเข้าเมืองมาซื้อน้ำปลาร้าพอดีแหละค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าที่ซื้อไป ตุนไว้นะคะมันจะหมดค่ะอย่าให้ได้ขาดช่วงใช่ไหมคะเพราะว่ามันของถูก ก็เลยมาที่ร้านนี้ค่ะร้านนิวอนนะคะ ค่ะ ก็ขึ้นมาบนสถานีแล้วนะคะ ก็เดินออกไปแป๊บนึงก็ถึงค่ะ มาซื้อแป๊บเดียว แต่ว่าตอนที่เราคอยรถอะไรนี่คือเหมือนจะนานนะคะ เราก็นั่งรถมาก็ประมาณเกือบ 10-20 นาทีได้มั้งคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะยังไม่ได้ซื้อของนานนะคะ เพราะว่าก็ต้องกลับไปทำกับข้าวอยู่ดีแล้วค่ะ รีบซื้อรีบกลับนะคะ ถ้ามีของน้อยๆนะคะ เพราะว่า ตั้งใจว่าจะมาซื้อน้ำปลาร้าไงคะอย่างอื่นอาจจะเป็นพวกเสริมไปนิดหน่อยละค่ะ เอผู้คนไปไหนคะวันนี้นี่ ตั้งแต่เริ่มทำงานมานะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาซื้อของเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น 2-3 เดือนแล้วค่ะที่ได้มาที่ฮากาเนมิอีกรอบนะคะ ก็ เหมือนเดิมนะคะ มีเต็นท์ตั้งขายของอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าแดดเหมือนสักประมาณ4-5 โมงเย็นบ้านเราแล้วนะคะ ก็อย่างว่าค่ะพอเข้าหน้าหนาวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ผู้คนก็เยอะแยะนะคะ เราไปตรงนู้นดีกว่าค่ะ เรารีบไปกันดีกว่านะคะ แต่จะว่าไปแดดช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งนี่ก็สวยนะคะ นู่นแหละค่ะนี่จะถ่ายให้ดูรอบๆเลยนะคะ ผู้คนก็นี่แหละค่ะ เสื้อเหมือนเอี้ยงนะคะไม่ต่างกันหรอกค่ะเพียงแต่ว่า ยังไม่มีหิมะตามพื้นนะคะ ก็ยังใส่รองเท้าผ้าใบได้นะคะ เพราะว่ามันเพิ่งมาเป็นหิมะแรกอย่างที่ยังพูดให้ฟังนะคะ ก็เลยแบบ ละลายเร็วนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ เดินแค่เลี้ยวหน้าก็ถึงแล้วนะคะก็นานแล้วนะคะ ที่ไม่ได้เห็นตึกตัวนี้นะคะ ถ้ามาที่ฮาเกเรนี่ก็จะเจอตึกตัวนี้ค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยนะคะ ลมหนาวค่ะ ตีหน้านี่คือหน้าตึงเหมือน เราไปฉีดโบท็อกซ์มาเลยนะคะ ช่วงนี้นี่ ช่วงที่ยังเรียนเป็น ผู้ช่วยพยาบาลอยู่นะคะ มาบ่อยนะคะ กับเพื่อนเวลาเลิกเรียนเพื่อนก็ชวนไปนั่นมานี่บ่อยค่ะ หลังๆนี่คือตั้งแต่แบบเอ็นได้ทำงานนี่ค่ะ แล้วพอเพื่อนจบปุ๊บก็ไม่ได้ซื้อตั๋วค่ะ ก็จะไปไหนมาไหนก็ ยากค่ะว่าซื้อตั๋วทีมันก็แพงไงคะถ้ายังเรียนอยู่มันก็จะได้ครึ่งราคานะคะ นี่นะคะ ป้ายข้างหน้าร้านนะคะ ถึงแล้วนะคะ แต่ยังออกไปไหนมาไหนได้สบายค่ะเพราะยังซื้อตั๋วเป็นรายเดือนแล้วนะคะแต่ทำงานมานี้ อยากไปไหนก็ไปค่ะ สงสัยได้ซื้อปลากระป๋องสักหน่อยละค่ะ ไปไว้กินยำปลากระป๋อง เพื่อนมาพูดซะแบบเห็นภาพเลยค่ะ เอาสักหน่อยก็ดีนะคะ หรือว่าไปเอาปลากระป๋องของที่ นี่ดีคะเริ่มคิดก่อนนะคะ เห็นราคาปุ้มปุ้ยบ้านเรา ไปเอาขนมจีนก่อนนะคะ ลดราคานะคะ โอเคนะคะ ขนมจีนเขาก็มีหลายไซส์ให้เลือกด้วยนะคะ S M L โอ้ว่าไป เส้นขนมจีนไหมคะ คิดว่าใช่นะคะ เอาไปก่อนนะคะ สัก2ห่อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ นี่ค่ะบอกว่าของอื่นเพิ่มมาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คนเยอะมากเลยนะคะที่ร้านนี้ ยังคงจะต้องรีบแบบ เหมือนไม่รีบนะคะเข้าใจไหมคะรีบแบบเหมือนไม่รีบ ไปดูก่อนนะคะจะได้หมูยอไปเหมือนน้องเขาไหม หมูยอเหรอคะดูก่อนนะคะ จะดูว่ามีนี่ปะดูชื่อก่อนโอ้บางอย่างก็ นี่ดีกว่าค่ะ รู้แต่เอาพวกลูกชิ้นที่เป็นลูกชิ้นเหมือนบ้านเราไงคะ อันนี้ก็ไม่อยากนะคะเป็นไหมคะไม่อยากอะไร ก็เดี๋ยวก็พามาดูนะคะมาเรื่อยๆค่ะ บางทีก็อาจจะ นี่นะคะเขามากันเยอะ น่าจะเป็นแต่ต่างชาตินะคะเพื่อนบ้านเรานะคะ อะไรเอ่ย ต้องมาดูน้ำตาลด้วยนะคะเพื่อน เอ๊ะเห็นอะไรน่าซื้อ ต้องดูสักหน่อยแล้วค่ะเห็นหมูยอก็ ว่าจะซื้อนะคะแต่ดูอันนี้แล้ว คิดก่อนนะคะมันก็แรงอยู่นะคะราคา บางอย่างน้ำตาลที่เพื่อนส่งมาให้ดูนี่ไม่น่าจะเจอเลยนะคะ ต้องหาแล้วค่ะอันนี้เป็นประเภท พวก หมักดองมะม่วงแช่อบแช่อิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องหาดูก่อนนะคะน้ำตาลอันนี้เป็นหัวไชโป๊อ๋อน้ำตาลอยู่อีกฝั่งนึงแน่เลยค่ะยังมาผิดแล้ว ลูกชิ้นอะไรเอ่ย น่าดูนะคะโอ้ แรงมากเลยนะคะหมูยอ มันราคาแรงได้ใจจังเลยค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย เหมือนเป็นลูกชิ้นเลยนะคะ อ๋อลูกชิ้นปลา ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะของประเทศ เพื่อนบ้านเราเอง หรือว่าแรงอยู่คะนี่ยังดูก่อนนะคะ เผื่อได้เอาไปกินสักหน่อยนึง ลูกชิ้นปลาแบบไม่แช่เย็นเหรอคะ เก็บไว้นานด้วยเหรอคะอ้าว เป็นเจอะค่ะวีแกน ไอเราก็ไม่ใช่สายวีแกนซะด้วยสิคะไม่ใช่วีแกนนะคะมิน่า ถึงว่าราคาถูกแล้วก็ไม่ต้องแช่เย็น อันนี้เป็นอะไร นี่แหละค่ะค่ะมาล็อกนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะยังว่ายังคิดผิดแน่เลยค่ะที่มาตอนค่ำๆบ่ายๆนี้นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีแต่ เอเชียเพื่อนบ้านเรานี่แหละค่ะยังจะมาดูน้ำตาลที่เพื่อนบอกให้ดูนะคะ ส่งมาให้กันดูนะคะน้ำตาล แต่ยังหาไม่เจอนะคะ เอาไว้ทำขนมอะค่ะ เรื่องได้แค่นี้จริงๆนะคะมาเอาน้ำปลาร้าอย่างอื่นก็เป็นของแค่ปะปลายที่แบบ นิดหน่อยนะคะ ไปตามหาน้ำตาลกันดีกว่าค่ะเหมือนจะเจอ หรือเปล่าคะเหมือนจะเจอนะคะ แต่ไม่มีแบบที่เพื่อนบอกเลยนะคะ มีแต่แบบนี้นะคะ ยังเจอแต่แบบนี้ น้ำตาลปึกอะค่ะ ไม่ถึงโลนะคะ แค่ 450 กรัม ขนาดจ่ายเงินยังต้องต่อคิวกันยาวเลยนะคะ เรื่องคิดว่าพลาดแล้วล่ะค่ะที่ยังมา แต่ไม่เป็นไรค่ะ มาแล้วก็คือมา หาอะไรเอ่ย มองไม่เห็นนะคะนี่ ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ คือคนเข้าคิวจ่ายตังค์นะคะ ก็ปกติไม่เคยเจออย่างนี้หรอกค่ะถ้ามาร้านวิวานี่คือจะแบบจ่ายไปเลย คือแบบไม่ต้องเข้าคิวนานนะคะ ก็อย่างว่าราคาเรามาผิดเวลานะคะ กลับกันดีกว่านะคะหิวข้าวแล้วนะคะ ก็ซื้อของหมดไปก็ขาดอีก 10 เซนนะก็จะ 16 ยูโรนะคะ ก็ได้น้ำปลาร้าไป 3 ขวดนะคะ แล้วก็เส้นขนมจีนไป 2 ห่อเพราะเขาลดราคาไงคะยังก็เลยซื้อไป แล้วก็ ถั่วงอกค่ะเพราะถั่วงอกเอี้ยงเพาะแล้วมันไม่ค่อยสวยนะคะ เอี้ยงก็เลยซื้อเขากินเถอะค่ะ บางทีไม่ได้กินทุกครั้งนะคะ นึกอยากกินถึงจะซื้อนะคะ ก็ตอนนี้เราก็เนี่ยค่ะเดินย้อนกลับไปขึ้นรถดีกว่านะคะ บนเตา พระอาทิตย์แยงตานะคะ